คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่ให้แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ ไป
โอเคครับผมก็อยู่กับผม SC และ Channel นะก็เอาออกไปแล้วก็ขอเล่นเป็นเกม The Dog House Finger Way แล้วกัน มา จัดไปดิ ดูได้จะเอาลงไหม เปิดแรกจัดไปเลยแล้วกัน เปิดสังเวียนไปเลยแล้วกัน มา โอ้ มา3อัน น่าจะมาสัก4อัน ถ้ามา4อันอะวายตรงเนี้ยไอตัวสปินตรงเนี้ยจะเป็น12นะ ผมก็จะชอบเลือกวายติดค้างอย่างที่รู้แหละ ดูซิวายมาไหม โอ้รอตัวเดียว2ตัว เมกะเวนะโอ้ยวายไม่มีตัวคูณนะช่องนู้น เมกะเวนะ เจ๊งนะผมว่า ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดถ้าวายมาแบบนี้ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด อันนี้ได้เท่าไหร่ เซ็นไปโอ้ย อุ้ย อุ้ยมาไงอุ้ย อุ้ยมาไงอุ้ย นึกว่าจะเจ๊งแล้วนะผมไม่เจ๊งจ้า อุ้ยมาไงอุ้ยอุ้ยมาไงอุ้ย ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยขาดอีก 8,000 เลยเหรอ มาอีกสักรอบเราเนี่ยค่อยๆลุ้นไป เผื่อมันได้สัก4อัน4อันเราได้12ฟรีเกมนะ โอ้3อันอีกแล้ว3อันอีกแล้ว3ก็3ครับผม ลุ้นวายมาดีๆอ่ะ โอ้โหแบบนี้เจ๊ง ชัวร์เลย แบบนี้เจ๊งครั้งสุดท้าย แบบนี้เจ๊ง มา ขอสัก4อัน 3 3อีกแล้ว โอ้ย4อันก็ไม่ได้ โอ้จบแล้วเปิดแรกไม่มีวายในจบเลย บอกเลย อ๋อมันมาเปิดนู้นนี่มา ขอวายช่อง3อีกทีสิ โอ้ยช่อง3ที่ไม่ใช่กระโดดไปช่องนู้น โอ้ไปอยู่ช่องนู้นซะเยอะเลย วายช่อง3ไม่มีอ่ะ ดูเดี๋ยว ดูการจ่าย โอ้โหเสียดายที่หมาตัวแพงมันไม่ลง ช่อง4อ่ะ เปิดแตกไหมแตกไหม เซนเท่าไหร่เอ้าแตกเฉยเอ้า เอ้า <laughs> ถึงมาทุกคน ถึงมา จบ EP 3นี้จบเลย ว่าตอนนี้เราค้างไว้ที่8เนาะ แล้วเราก็ได้อุ้ย มันจะถึงว่ะมันจะถึงว่ะ ซื้อ600เปิดแตะซื้อ600มาซื้อต่ำสุด ฟึบโอ้โหได้3,000อีกแล้ว ซื้อ600ไม่รู้เป็นไรนะผมชอบเลือกวายติดค้าง ถึงสปินมันจะน้อยแต่ผมก็ชอบเลือกวายติดค้าง <coughs> รอบนี้จะเจ๊ง เจ๊งแหละดูออกไหม อะไร อะไรกันครับเนี่ย เจ๊งอ่ะ <coughs> จะที่ 3,000 ก็ได้มั้ย เนาะถ้าเกิดไม่นี่ก็ เอาออก 40,000 45,000 ไปจัดที่ 3,000 แล้วกัน สัก4 อันได้ไหมโอ้3 อันอีกแล้ว3 อันอีกแล้ว3 อันอีกแล้ว โอ้วายไม่มาเปิดแรกเรียบร้อย ผมว่าเรียบร้อย มาอยู่เปิด2มา เปิดนี้พี่ว่าไง วายมาสวยแล้วตอนนี้ขาดแค่ตัวแพงนะ วายมาสวยแล้วขาดแค่ตัวแพง รอบนี้โอ้840หรอนึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ กระดูกจ๋า นายบิง <coughs> ไม่มีแพงกว่านี้เหรอ ไม่มีแพงกว่านี้เหรอ เออตัวนี้แหละตัวแพง เริ่มโอ้โหนี่แพงสุดแล้วเหรอ <laughs> จัดไปรอบสุดท้ายวัยรุ่น ขอสัก4 แถว4 อัน4 อัน 4 อันสวย5โอ้ย5 อันว่ะทุกคน15 สปินเจอผมแน่บอกเลย เจอผมแน่ มาดิ เจอผมแน่เอาไว้ช่อง2มา บอกเลยเจอผมแน่ ไม่ต้องสืบ15สปินขนาดนี้ มันต้องแตกแหละ วายมันต้องเต็มวายมันต้องเด็ดแหละ นี่ได้เลย ไหนไปก่อนครับผม676ตอนนี้วายเริ่มมาเยอะแล้ว เหลือแค่วายช่อง3เท่านั้นเองนะ เอ้ยไม่ใช่ช่อง3วายช่อง4ถ้าวายช่อง4มานี่คือจบเลย ลุ้นแบบสบายใจเลย อะไรมาก็ได้ มันไม่ลงให้จริงๆไม่ไหวช่อง4เฮ้ย5อันเลยนะเว้ย โอ้วายช่อง4ไม่ลงให้จริงๆมัน5อันเลยนะ มัน5อันเลยนะ จะทำแบบนี้จริงๆเหรอ5อันทำไมเจ๊งอ่ะ5อันทำไมเจ๊งอ่ะ5อันทำไมเจ๊งวะ5อันเจ๊ง ใจทำด้วยอะไรเวน โอ้15สปิน ครั้งแรก ก็เจ๊งเลย อะไร 3,000 เบ็ดเองก็ได้หนู ไม่ง้อหรอก หมาปักหมาปัก800กว่า ไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว เนาะโอเคก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับ EP 3ก็สำเร็จครับผม ก็รวมๆกันเนาะ <laughs> รวมๆกันเพราะว่าตอนแรกใจไม่กล้าไงว่าจะ พอไหมหรืออะไรหรือ save ตัวเองไว้ดีกว่าก็เลยเราเลยเลือกที่จะแบบว่า เอาออกมาเพื่อเติมเข้าไปอีกหน่อยนึง อะไรเงี้ย ถ้าเกิดบอกเลยนะถ้าผมไม่ออกมานะผมจะเป็นคนที่แบบชอบแบบว่า สุดเลยปะล่ะเราเปิดเนี้ยอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราหมดไงผมก็เลยทำการเอาออกมาก่อนแล้วก็เติมเข้ามา ก็เลยแบบก็รวมๆกันดูเนาะมันก็ถึงพอดี ใช่ไหม ไม่จริงๆมันไม่ถึงหรอกเพราะว่าทุนหากทุน 20,000 ก็เดี๋ยวผมก็ไป เกมอื่นอีก เกมอื่นอีกให้ดู <laughs> ช่วงนี้ก็ติด PG ด้วยนะ <laughs> โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยละกันชอบกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดชมคลิปเป็นคนแรกเนาะ แล้วก็รับชมคลิปผมเพื่อความบันเทิงความสนุกและเพื่อความสะใจเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามถ้าใครไปเล่นก็รับผิดชอบตัวเองแล้วกันเพราะว่าผมจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนไปละ บาย